โอ้โหพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว กับส้มงัวส้มหมู แกมพริกหน่วยที่แซ่บพี่น้องเอ้ยมาได้ครับมาแซ่บกันครับบอกแล้วก็น้ำลายแตก อืมมาพี่น้องเอ้ย ประเดิมคำแรกนี่ปั่นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆใส่กับส้มงัวก่อนพี่น้อง นี่ใส่บักคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ อืม ส้มกำลังดี อืม ใส่กระเทียมใส่หน่อย นี่ภาษาใจ ใส่แบบพริกแดงจินดานำ อืม ครับสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับมามื้อนี้พี่น้องมากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับนี่มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย แม่กินของเฮา ส้มงัวนะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นส้มงัวกับส้มหมูนะครับพี่น้องมาอย่างละกล่องเลย จัดเรียงก่อนเดี๋ยวค่อยแกะอีกเทียนึง คันเองหรอกครับพี่น้องเอ้ย มา สามมื้อแล้วพี่น้องพี่สิได้ที่แล้วล่ะ นี่ มาพี่น้องมัน มาแกะมันแค่บาทส้มหมูก่อนจักห่อหนึ่ง ใบตองจนเหลืองเบิดพี่น้อง อืมนี่พี่น้องเอ้ย อืม หอมห่วยๆบ้า เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง อันนี้เป็นส้มงัวนะครับพี่น้องเบิ่งใบตองจนเหลือง จักสิส้มบ่ส้มละเดี๋ยวเบิ่งโลด <laughs> ลักษณะสิส้มเอาเรื่องนะครับพี่น้อง นี่ นี่เป็นเนื้อนี่เป็นเนื้อ มาพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ ใส่ข้าวหมักใหญ่ๆกับพริกหน่วยเนาะพี่น้องเอ้ย ท่านบอกเพื่อนส้มนี่นะครับพี่น้อง แกงง่วยจึงห่อกันนะพี่น้องเอางัวสองหมูสองนะครับพี่น้องเอ้ย มลพิษทางเสียงนิดหน่อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ จ้ะ บ้านสร้างอยู่รอข้างๆก็เจียกันสนั่นเพื่อน สู้กันครับ มื้อในถ่ายคลิปนี่ฮะฟังทางนี้เป็นเป็นเนื้อนะครับพี่น้องอันนี้จะเป็นหมู เอามาเลี้ยงมาแกะ สามหัวสี่หัวจะเป็นกินเบิดบ่ดอกพี่น้องเอ้ย ห่อใหญ่ๆห่อเองอยากได้ห่อน้อยอยากได้ห่อใหญ่จัดเองโลดพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่ง นี่อ่ะ แกะไปจักสี่นะครับพี่น้องมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาแซ่บนำกันครับนี่พริกหน่วย จัดเป็นบักพริกอันนี้เลยพี่น้อง นี่ เทลง พริกขี้หนูสวนนะครับพี่น้อง นี่เทลงไป นี่มีพริกแดงจินดาพร้อมพี่น้องเอ้ย อ่าหนู สำหรับผู้มักเผ็ดนะครับ กระเทียมมาสามสี่หัวพอ บัดมาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ครับ เป็นส้มงัวกับส้มหมูสูตรพ่อบ้านคั้นเองนะครับพี่น้องบ่หลายใจห่างมาแซ่บๆนำกันโลดครับ แม่ปั้นข้าวเหนียว จักปั้นกันนะมันเนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว กับส้มงัวส้มหมู แกมพริกหน่วยที่แซ่บพี่น้องเอ้ยมาได้ครับมาแซ่บกันครับบอกแล้วก็น้ำลายแตก อืมมาพี่น้องเอ้ย ประเดิมคำแรกนี่ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆใส่กับส้มงัวก่อนพี่น้อง ใส่บักคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ อืม ส้มกำลังดี อืม ใส่กระเทียมใส่หน่อย นี่ภาษาใจ ใส่แบบพริกแดงจินดานำ อืม คำที่สองพี่น้อง อันนี้เป็นส้มหมู คำใหญ่ๆสู่พี่น้องเบิ่งจักบาทกันนะ โอ้โห อืม ลูกโดด อืม บอกได้คำเดียวพี่น้องได้กัน แต่ท่านให้ การันตีว่าแซ่บนะครับพี่น้อง ส้มงัวเลยแนวของหมัก อืม อืม พริกนี่เผ็ดดีพี่น้อง อืม สุดยอด ขอบว่าเบิ่งคลิปของพ่อบ้านแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องไปหาแนวกินมานั่งกินข้าวนำกัน หรือจะไปหาส้มหมูส้มงัวนี่มากินนำกันเลยก็ได้ครับ อืมคำยังไง อืม อืม ซื้อมากรอบกัน ท่านผู้มากินดิบนะครับพี่น้อง ก็ แนะนำว่าเอาไปทอดหรือเอาไปปิ้งนะครับ ก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง อืม ควันเริ่มออกหูพี่น้องเอ้ยเหงื่อก็เริ่มไหลบันนำไปสองคำ จัดพริกไปสามสี่หน่วย อืม สุดยอด แก้วน้ำผมบ่ได้มานำพี่น้องเลย อืม อืม ใส่หมูคำยังไงกันนะ อืม อืม ถึง เผ็ด บักพริกแดงนี่บ่เผ็ดปานใดหรอกพี่น้องแต่เผ็ดนำบักพริกเนี่ย นี่ นี่คำนี่ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี คนดูซุคน ทั้งหมูทั้งเนื้อในคำเดียวกันบักใหญ่ๆเลย อืม หัวเกิน <coughs> หัวขวดกระเทียม อืม พริกขี้หนูสวนบอกเลย เผ็ดห่อนแห้ง ปั้นเขาอีกจักปั้นพี่น้อง ไม่ได้ปั้นนึงอะ โอ้ ฟังเสียงมันงูเห่าแบบพี่น้องกันฟูฟ้าฟูฟ้าอยู่ <laughs> กะสำหรับผู้ขอสูตรเฮ็ดส้มของพ่อบ้านมากนะครับพี่น้อง บ่ได้มี ให้เบิ่งเป็นคลิปหรือว่า บ่ได้มีคำบรรยายให้เบิ่งนะครับพี่น้องก็กดกอคลิปเบิ่งเอานะพี่น้องไอ้จะเว้าสู่ฟังเลย สำหรับเนื้อหรือหมูเนี่ย สับเรียบร้อยหนึ่งกิโลนะครับพี่น้อง สูตรของพ่อบ้านก็คือ เนื้อกิโลหนึ่งหรือหมูกิโลหนึ่งเนี่ยใส่เกลือหนึ่งช้อนแกงเฮานะครับพี่น้องหนึ่งช้อนกินข้าวเฮาเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะก็บ่ได้ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพี่น้องต่อไปก็เป็นผงนัวนะครับพี่น้องผงนัวนี่จัก เครื่องช้อนโต๊ะหรือผู้มักนัวคักๆอ่ะใส่ไปหนึ่งช้อนเลยหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นข้าวเหนียวหนึ่งเฮาเนี่ย เอาไปล้างน้ำนะครับให้มันเบิดเมือกยางมันประมาณสักหนึ่งกำปั้นนี่ครับปั้นหนึ่งหรือประมาณซ้ำนี่แหละครับพี่น้องนี่ข้าวเหนียว ต่อหนึ่งกิโล แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับพี่น้อง ก็คือกระเทียมนะครับไฟหลายแห้งเป็นสมไว้แห้งดีนะครับพี่น้อง มีซ้ำนี่เลยนะครับ สูตรของพ่อบ้านลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องแต่เวลาคั้นนี่คั้นจนมันเหนียวเหนียวคักๆโลดค่อยห่อนะ รับรองว่าแจ่ม อื้อหือ ส้มงัวแซ่บคัก ก็ตามสูตรพ่อบ้านตามนี้เลยนะครับพี่น้อง ประเภทขั้นสมนี่อย่าไปหวงครับพี่น้องเครื่อง พวกกระตุ้งกระเทียมเนี่ยเครื่องหอมนี่อย่าอย่าไปหวงใส่หลายๆรส แห้งดี อืม ถ้าฟังบ่ทันในการเบิ่งรอบเดียวก็กดก่อนก็มาเบิ่งอีกนะครับพี่น้องก็เบิ่งซ้ำหลายๆรอบนะครับพี่น้อง รับรองเอาไปเฮ็ด กินก็แซ่บไปเฮ็ดขายก็ จังซี่เลยพี่น้องขายได้ ขอให้แซ่บไปก่อนแซ่บนัวไปก่อนนะครับพี่น้องอย่าเค็มแล้วก็อย่าอ่อนเค็มนะครับเฮ็ดส้มเนี่ย ถ้าเฮ็ดส้มอ่อนเค็มปุ๊บเนี่ยรับรองว่าบ่เป็นส้มแน่นอนนะครับพี่น้องมันสิเสียเลย มันสิโอมันสิบ่แซ่บนะครับ อืม พริกเผ็ดดีแฮง ข้าวสองปั้นนะครับเดี๋ยวพี่น้อง อ๋อพอดีอิ่มพอดีแซ่บแล้ว เบิดข้าวปั้นนี่ก็สิลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันใหม่ก็จิ้มหน้าล้วนนะครับ บอกเลย สูตรพ่อบ้าน เฮ็ดกินก็แซ่บเฮ็ดขายก็ได้ครับ สำหรับส้มงัวนี่ อืม พริกเผ็ดแห้ง อืมเบิ่งรสห่อหนึ่งตัวนี้เป็นส้มหมูนะครับพี่น้อง ของผมแม่เล็กนะครับนี่ห่อใหญ่เลยโอ้บ่ไหวเลยพี่น้องเพื่ออะไรไข่ย่อยแล้วไปคำสุดท้ายกับส้มหมูคำนี้โอ้คำบักใหญ่ๆเลย สุดยอดเผ็ดอืมเบิ่งเถอะไรจะหนาบอยอ่ะเผ็ดแห้งไปครับมื้อนี้ไปพอกันไหมครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เบิ่งจนจบคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้คลิปนี้นะครับพี่น้องแต่อย่าลืมเอาสูตรนี้ส้มหมูส้มงัวของพ่อบ้านไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องรับรองว่าแซ่บแน่นอนสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับโอ้